สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ จะเป็นคลิป Third Party เลยแล้วกันนะ ชัดๆเลยใครที่อยู่ในสถานการณ์ของรักสามเศร้านะคะ มีเรามีเขา มีเธอแล้วก็มีเขาอีกคนนึงนะคะ มาดูกันว่า third party situation นี้นะคะ จะเป็นยังไงได้บ้างนะ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตพลังงานคุณ พลังงาน third party พลังงานคนของคุณนะคะ อาจจะไม่ได้แบบละเอียดมาก แต่ว่าจะเป็นคลิปคร่าวๆเนาะ เพราะว่ามันวิ่งเข้ามาในหัวในเรื่องนี้นะคะ ก็เลยจะอัปเดตว่า เอ่อ เขาคนของคุณเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง แล้วก็เขาเนี่ยคิดและรู้สึกยังไงกับ third party นะคะ ขอดูพลังงานก่อน ขอดูสถานการณ์ก่อนดีกว่าเนาะ ว่าทำไม ทำไมถึงให้ได้เกิดอะไรแบบนี้กันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้อาจจะเป็นดวงของใครบางคนบางกลุ่มเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเอาเก็บไปตัดสินใจหรือว่าคิดมากคิดเยอะจนเกินไป อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณเลยก็ได้นะคะ มันสถานการณ์มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิจารณาดูดีๆเนาะก่อนที่จะรับฟังอะไรหรือว่าบริโภคอะไรเข้าไปนะคะแม่หมอกระต่ายบอกเสมอนะคะว่ามันอาจจะไม่ตรงก็ได้ มันอาจจะเป็นเพียงนิยายปรัมปราที่วันนี้มันวิ่งเข้ามาแล้วให้ได้มาเล่าให้ฟังเฉยๆ แต่อิงจากการเปิดไพ่นะคะอ่ะขอดูพลังงานสถานการณ์ในตอนนี้ Third Party Situation นะคะ เป็นยังไงได้บ้าง Third Party Poker Face Taking a chance Risk Option Not showing hand Gambling มีคนที่แบบว่าเหมือนลุ้นอะลุ้นที่จะได้สองคน น่าจะเป็นเขา ลุ้นอยู่ ไม่อยากเสียฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไป ลุ้นว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเขาพนันอะพนันเอาไว้ว่าเขาจะต้องได้สองคน มีทั้งคุณแล้วก็อีกคนหนึ่ง แต่ว่าความจริงก็คือความจริงนะคะ สถานการณ์นี้กำลังหลีดไปสู่การที่มันจะชัดเจน สว่างไสวมากขึ้น เติบโตมากขึ้น หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย อาจจะนำพาหรือว่าสอนให้ใครบางคนนะคะ ได้ตื่นรู้ หรือว่าได้เติบโตในอีกเฟสหนึ่ง อาจจะเป็นคุณก็ได้ เขาก็ได้ หรือแม้กระทั่ง third party นะคะ The Snake ค่ะ อย่างที่บอกเลย ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่เรา มันมีความสัมพันธ์อีกคนนึงที่กำลังจ้องมองอยู่ อย่างดุดัน ร้ายกาจ competition คนของเขาหรือ third party เนี่ยกำลังจ้องมองดูคุณอยู่ อย่างอิจฉา ริษยา หรือแม้กระทั่งพยายามที่จะเป็นคุณ พยายามที่จะเป็นเหมือนคุณ แข่งขันกับคุณนะคะ Competition and enemy the other woman look over your shoulder นะคะ มีผู้หญิงอีกคนนึงกำลังมองจ้องมาที่คุณ ก็คือผู้หญิงคนนั้นล่ะค่ะ third party ที่คุณอาจจะรู้จักเขา หรือคุณอาจจะไม่รู้จักเขาก็ได้ แต่บอกไว้เลยว่าเขารู้จักคุณนะคะ คนคนนี้เนี่ย จ้องมองดูคุณอย่างเงียบๆ เมื่อไหร่ที่คุณขยับ คนคนนี้ขยับ เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยน คนคนนี้เปลี่ยน เขาจะไม่ยอมเป็นรองจากคุณเด็ดขาด ไม่ว่าเขาจะได้ผู้ชายของคุณไป ผู้หญิงของคุณไป หรือไม่ก็ตาม คนคนนี้ มองดูทุกการกระทำ การเปลี่ยนแปลง เอ่อ ก้าวย่างของคุณนะคะ ให้ระวัง คราวนี้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูพลังงานของคุณค่ะ พลังงาน Third Party เนี่ยไม่น่าจะเปิดแล้วนะ เพราะว่าขึ้นมาก็เป็น The Snake แล้วนะคะ ขอดูพลังงานคุณแล้วก็พลังงานคนที่คุณ พลังงานคุณเนี่ยอบอุ่นไว้ใจได้ คุณเป็นคน คุณเป็นคนที่ friendly นะคะ ใครๆเข้าหาคุณเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ย คุณเป็นคนที่ พูดได้ว่าคุณเป็นเหมือนคนในครอบครัว หรือตัวคุณในช่วงนี้เนี่ยดูแลครอบครัวอยู่กับครอบครัว ให้ความ ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวเสียส่วนใหญ่นะคะ คุณดูแลรับผิดชอบ ทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน นะคะ ให้กับครอบครัว พาคุณแม่ไปเที่ยว พาครอบครัวไปเที่ยว พาลูกๆไปเที่ยวอย่างนี้ก็ได้นะ หรือคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือคุณเป็นครอบครัวกับคนคนนี้อยู่แล้วไหมนะคะ Six of Pentacles นะคะ การเงินคุณดีค่ะ การเงินคุณ โฟลว์เข้าออกอยู่ เรื่อยๆ เนาะ มีช่วงให้ช่วงรับนะคะ เป็นช่วงที่ คือคุณอยู่ใน state ที่ดีอะในเรื่องของการเงินแล้วก็ความมั่นคง คุณเป็นคนที่หาเงินได้มาก แล้วก็อาจจะต้องใช้ออกไปมากในช่วงนี้นะคะ เงินอีกแล้วค่ะ ตัวคุณไม่ได้โฟกัสอะไรเลย โฟกัสแต่เงินกับงาน จะไม่ให้คนนี้อิจฉาคุณได้ไง เพราะการเงินคุณดี การงานคุณก็กำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี พร้อมกับแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างที่เขาหวังดีกับคุณ คนที่เขาจริงใจกับคุณ ครอบครัวของคุณ เพื่อนของคุณ คนร่วมงานของคุณ พลังงานของคุณมีแต่เรื่องของเงินกับงานเท่านั้น คุณไม่ได้สนใจเลย แล้วก็เนี่ยมันทำให้ The Snake Woman อิจฉาคุณนะคะ Jealousy The Third Party นะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูพลังงานคนของคุณกันดีกว่านะคะ คนกลางเนี่ยตัวเขาเป็นยังไงได้บ้าง ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ แต่เดี๋ยว เช็คอีกนิดก็ได้นะ พลังงาน The Third Party เนี่ย พลังงานของคนของคุณค่ะ พลังงานคนของคุณนะคะ เจมินายขึ้นมาเลยเนาะ พ่อนักรักนะคะ คนรูปหล่อ คนรูปงาม คนเลือกได้ เพราะคุณคนเลือกได้ เลือกได้เหลือเกินนะคะ เป็นไพ่ The Lover ฉันจะรักคนนี้ก็จะรัก อยากเลือกคนนี้ก็จะเลือก ฉันเลือกได้ เลือกได้จริงหรือเปล่าไม่รู้ เพราะดูแล้วคุณไม่ได้สนใจอะไรเขาเลย แต่เขาน่าจะ อ่า หลงตัวเอง หรือเปล่านะคะ ว่าคุณก็ยังคงอยากจะรัก อยากจะเลือก อยากจะแย่งชิงเขาจากมือที่สาม หรือคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม แต่ที่แน่ๆเขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาเลือกได้ค่ะ Gemini มิถุนนะคะ อืม The Lover นะคะ More option Open option นะคะ คนคนนี้มีรักอยู่แล้วเนี่ย มีเขาเลือกมือที่สาม third party ไปแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเขาเลือกไปแล้วกับอยู่กับฝั่งทางโน้นเนี่ย เป็นครอบครัวกันไปแล้วเนี่ย ดูเขาจะสุขสมบูรณ์ดีนะ เป็นไพ่ Ten of Cups หรือการที่เขามีทั้งคุณมีทั้งอีกคนเนี่ย มันทำให้เขาสุขสมบูรณ์ รู้สึกคุ้มค่ากับการเกิดมาในชาตินี้ <laughs> เพราะว่าฉันคือ self center อ่ะ เป็นตัวหลักเลยที่จะได้รับทุกอย่างจากทุกอณูของโลกใบนี้ที่เรียกว่าความสุขนะคะ อืม คนคนนี้เขาเกิดมาเหนือดวงค่ะ ก็ว่าไม่ได้เนาะในช่วงนี้เนี่ย เขาดวงขึ้น ดวงเขาเปิด เขาก็เลยเป็นคนที่อยู่ในฝั่งที่ Ball in your court อะ ภาษาอังกฤษอะ เป็นคนที่ได้ได้เสิร์ฟลูกอะ เพราะฉะนั้นเขาจะตกไปฝั่งไหน คนที่คอยตั้งรับต้องรับให้ดีๆ เพราะคนคนนี้มีชัยอยู่นะคะ ในตอนนี้นะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นตลอดไปนะคะ อ่ะ พลังงานเขาดีค่ะ ในช่วงนี้คือเขารู้สึกว่าเขาเลือกได้ แล้วก็มีความสุขอย่างเต็มที่ ของคุณก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะ ตัวคุณก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ทำงานของตัวเอง โฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง การเงินการงาน แล้วก็เป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ยังทำงานต่อไปในเรื่องนี้ ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความรู้สึกสักเท่าไหร่ คราวนี้มาดูพลังงานของ Third Party กันบ้างนะคะ พลังงานคนคนนี้เนี่ย ความคาดหวังของเขาเลยนะ เขาต้องการเป็นหนึ่งเดียวค่ะ เป็นคนหนึ่งคนนั้น แล้วก็พยายามทำให้ตัวเองดูมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวแต่งกาย การประโคมอะไรใส่ตัวเองเข้าไปด้วยการใช้เงินน่ะ ตัวคนคนนี้เขาก็จะทำนะคะ เพื่อให้เขาดูมีคุณค่า ดูมี high high profile อืม เขาดูเหมือนเป็นคน elegant นะ หยิ่งเย่อหยิ่งนะคะ เออ แล้วก็พยายามที่จะดึง เขาทุ่มเทลงทุนเพื่อที่จะดึงดูดพลังงานของชายคนรักเนาะ พ่อคุณคนเจ้าชู้คนนี้ เขาต้องการหัวใจค่ะ ของผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ ก็คือคนเนี่ยแหละ คนของคุณนี่แหละนะคะ เพราะตัวละครเอกนะเออ เขาใส่ใจมากๆ แล้วก็ต้องการ intention มากๆ ต้องการ ต้องการความเอาใจใส่ ต้องการ เขาเรียกว่าอะไร ต้องการ ต้องการ เขาเรียกอะไรนะ ความสนใจ เออ ความสนใจจากคนของคุณมากๆนะคะ ไฟดับซะแล้ว เขาต้องการความใส่ใจ ความเอาใจใส่ ต้องการ intention อ่ะ คราวนี้มาดูกันนะคะว่า แล้วคนของคุณเนี่ย เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง vs รู้สึกกับมือที่สาม อ่ะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ ในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง โอ้โห จริงๆแล้วใจ หัวใจทั้ง ทั้งดวงเนี่ย ความรู้สึกทั้งหมดน่ะ อ่อนไหวกับคุณมากๆ Ace of Cups เขาไม่รู้หรอกว่ามันเป็นความรักไหม แต่เขารู้แต่ว่า มันคือความอ่อนไหวที่มีให้กับคุณ เจอคุณทีไรก็อ่อนไหวทุกที คิดถึงนึกถึงคุณทีไรเนี่ย คนคนนี้มักจะนึกถึงเรื่องของความรักความโรแมนติกนะคะ ความอ่อนไหว ความอ่อนหวานของคุณก็ได้นะคะ แต่เขาก็แอบเห็นว่าคุณน่ะเป็นอิสระเหลือเกิน คุณช่างเป็นคนที่อิสระ ไม่ดำเนินชีวิตไปตามกฎกฎเกณฑ์ต่างๆ หรือไม่ให้ ไม่ยอมให้มีอะไรเข้า เข้ามาครอบงำ หรือว่ากำหนดกฎเกณฑ์ในตัวคุณ ตัวคุณเป็นคนที่มีความคิดมีความอิสระ ใช้ชีวิตอย่างอิสระ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และก็นี่แหละคือสิ่งที่เขารู้สึกว่าตัวคุณอะ คงไม่ปรารถนาที่จะเป็นรองหรือว่าเป็นคนที่จะต้องรอให้เขา เอ่อ แบ่งปันความรักให้อะค่ะ คุณเป็นเหมือนผีเสื้อที่จับต้องไม่ได้ มองได้อย่างเดียว ซึ่งคุณ grounded มากนะคะ คุณ คุณเป็นตัว ตัวตนของตัวเอง แล้วก็ยืนยันที่จะเป็นตัวตนของตัวเองแบบนี้ มันทำให้เขาควบคุมไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณเนาะ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับมือที่สามคะ Third Party เขาคิดและรู้สึกยังไงกับ Third Party คะ เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ที่เขามีกับ Third Party เนี่ย มันจะต้องคอยควบคุมอยู่ตลอดเวลา เขาจะต้องใช้ความอ่อนโยนอ่อนไหว ใช้ความอ่อนน้อม นอบน้อม หรือว่าจะต้องคอยประคับประคอง คอยโน้มน้าว อยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับต้องพยายามเสี้ยมให้คนนี้เชื่อง เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ในสิ่งที่เขาต้องการ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดกับคนเนี้ยเขาเสี้ยมได้ เขาจูงจมูกได้นะคะ อืม เพราะอะไร เพราะคนคนนี้ก็ต้องการเขาเหลือเกินอะ ต้องการการเอาใจใส่ ต้องการ intention ต้องการ attention เอ่อ ต้องการความสนใจจากเขามากๆนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับ third party อีกคะ ลังเลใจนะคะ เขาไม่ได้รู้สึกมั่นใจขนาดนั้น มันไม่เหมือนความรู้สึกที่มีให้กับคุณ ความรู้สึกที่เขามองเห็นคุณนะ เขามองเห็นคุณแสดงออกชัดเจนเด็ดขาด แต่กับคนคนนี้มันยังมีอาการเดา ยังมีอาการสงสัย การลังเล สับสน หรือยังตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็เขายังต้องใช้พลังงานมากๆกับการที่จะต้องอยู่กับคนคนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับ third party หรือมือที่สามคนนี้คะ เขารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้น หรือเขาจะต้องคอยปิดบังคนคนนี้อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะสิ่งที่เขา connect กับคุณน่ะ หรือสิ่งที่เซนส์ของเขาบอกอะ เขายังต้องคอยระแวดระวังกับคนคนนี้ คือพูดง่ายๆเขายังไม่ได้ไว้ใจคนนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เขารู้สึกว่าคนคนนี้ยัง ยังไม่เชื่อง ยังเสี้ยมไม่ได้ขนาดนั้น ยังจูงจมูกไม่ได้ขนาดนั้น หรือทำได้แต่ว่าทำได้เพียงระดับหนึ่ง แต่ก็กลัวว่าจะโดนแหวงกัด เพราะเขาเองก็รู้ว่าคนคนนี้ก็ร้ายไม่เบานะ ไพ่ตัวตนคือไพ่ The Snake เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ ในขณะที่คุณเป็นเหมือนผีเสื้อเห็นไหม คุณเป็นเหมือน The Butterfly อ่ะ คุณไม่ต้องรอให้เขาต้องมาคอยแบบไปทางนู้นหรือทางนี้ หรือไม่ต้องคอยระแวดระวังคุณ คุณเป็นเหมือนผีเสื้อที่สดใสอ่ะ ใช้ชีวิตของคุณไปในโลกใบนี้ คุณเลือกที่จะมองในจุดที่มันงดงาม ในขณะที่มองดู The Third Party เนี่ย มีแต่ความร้ายกาจ มีแต่ความแบบไม่ไว้วางใจ มองดูแล้วความสัมพันธ์ของเขากับ Third Party นี่ไม่ค่อยมีความไว้ใจซึ่งกันและกันเท่าไหร่นะคะ มีแต่การเรียกร้อง มีแต่การต้องการ มีแต่การ เขาเรียกว่า needy อ่ะ อืม Third Party is needy นะคะ แล้วก็ need เขามากๆนะคะ อ่ะ คราวนี้ดูความสัมพันธ์และแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาค่ะ ตัวเขาจะเลือกทำอะไรกับคุณ แล้วก็จะเลือกทำอะไรกับ Third Party ค่ะ แนวโน้มที่เขาจะเลือกทำกับ Third เอ่อ เลือกทำกับคุณเนี่ย หรือ action ถัดไปของเขาคืออะไร ให้คุณรอดูแล้วกัน เขาอาจจะไม่พูด แต่อยากจะให้คุณรู้ว่าสิ่งที่เขาจะทำกับคุณน่ะ มันจะเป็นการแสดงออกที่เกิดจากหัวใจจริงๆ ในขณะที่การแสดงออกของเขากับ Third Party ทำเพราะมันเกิดความหึงหวง การเว้นระยะ การสร้างความไว้ใจนะคะ อืม มันไม่เหมือนกัน Third Party เขารู้ว่า Third Party เนี่ยเป็นคนที่มือที่สามอะนะ ขี้หึงขี้หวงนะคะ ขี้ระแวง มันเลยทำให้เขาต้องทำอีกแบบนึงเพื่อที่จะไม่ให้คนคนนี้หวาดระแวง หรือว่าแหวงกัดเขา หรือว่าถือไพ่เหนือเขา แต่ตัวคุณเนี่ย เขาสบายใจที่จะแสดงออกในเรื่องของความรักได้อย่างบริสุทธิ์ใจ เพราะเขารู้ว่าคุณรักอย่างบริสุทธิ์ใจ คุณไม่ได้รักแล้วก็ต้องมาแบบ ต้องคาดหวังอะไร หรือว่าต้องคอยผูกมัด คุณเป็นคนที่อิสระอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะไม่บังคับให้ใครต้องมาทำอะไรเพื่อคุณ ในขณะที่ตัวเขาดูเหมือนจะต้องถูกบังคับให้ทำนะคะ เพราะเพื่อความปลอดภัยล่ะ หรือเพื่อความมั่นคงในชีวิตล่ะนะคะ เขาจะแสดงออกหรือว่าเขาจะทำอะไรอย่างไรกับคุณ เขาจะวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้มันเกิดความสมดุลหรือว่าขอความเห็นใจ หรือแม้กระทั่งอยากจะอยากจะสามัคคีกับคุณอะ เขาไม่อยากจะให้คุณปล่อยเขาทิ้งไป หรือว่าทิ้งเขาไปง่ายๆแบบนี้ หรือว่าปล่อยเขาไปง่ายๆแบบนี้ เพราะตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อยคุณไปง่ายๆ แม้ว่าเขาจะรู้ว่าคุณเป็นอิสระ คุณมีปีก คุณสามารถบินได้ไปด้วยตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งคือเขาก็ยังต้องการพลังงานจากคุณ เขาจะ พูดตรงๆว่าเขาจะกลับมา แสดงออกถึงความรัก ความบริสุทธิ์ใจ หรือว่าการที่เขาอยากจะมาให้ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันอย่างนี้นะคะ เขาจะทำอะไรกับ third party ล่ะคะ ส่วน third party เนี่ยเขาจะพยายามทำให้มันนิ่งที่สุด ค่อยๆเฟดตัวออกมาให้ตัวเองได้อยู่อย่างอิสระ หรือว่า most of time ของเขาเนี่ยเขาจะอยู่กับตัวเขาคนเดียว คือจะปลีกวิเวกตลอดเวลา จะมีเวลาเป็นของตัวเองนะคะ ไม่เหมือนกับที่เป็นคุณนะ เขาพยายามที่จะเข้าหาในขณะที่ third party เขาจะพยายามที่จะค่อยๆปลีกตัวออกมา ให้ได้มีเวลาเป็นของตัวเอง เพราะการที่มีเวลาเป็นของตัวเองน่าจะเป็นเวลาที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจที่สุดแล้วนะคะ อืม อ่ะ เขาจะทำยังไงอีกกับคุณ แล้วก็แนวโน้มจะเป็นยังไง เขาจะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ เขาจะยังอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ ไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ เขาจะยังมั่นคงอยู่ตรงนี้ แล้วก็เขาอยากจะบอกว่าความรู้สึกที่เขามีกับคุณมันยังมั่นคง แล้วมันเป็นความรู้สึกที่เป็นจริง และเป็นความรู้สึกที่มันก่อตัวขึ้นมานานแล้ว แล้วเขาเพิ่งอาจจะมารู้สึกนะคะ อืม คุณต้องการอะไร คุณต้องการการ support ไหม เขายินดีที่จะ support นะ อยากจะเป็นสายเปย์ให้คุณนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินของคุณมันยังไม่มั่นคง หรือว่าคุณยังเฟ้นหา หรือว่าคุณยังต้องตามหา ตัวเขาอยากจะบอกว่าเขา support คุณได้นะ แต่คุณจะเอาไหมอ่ะ เพราะดูคุณก็มีศักดิ์ศรี มีความเป็นตัวตนของคุณเหมือนกัน แต่ถ้าการที่คุณรับไปอ่ะ เงื่อนไขก็คือเขาจะต้องมีได้ทั้งสองคนนะ เออ คุณรับได้ไหมนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้กับ third party คะ เขายังจะเก็บคนนี้ไว้เป็น option เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนคนนี้ต้องการเขา เพราะว่าคนคนนี้ยังเป็น backup เป็นแผนที่สอง แผนที่สองที่หนึ่งคือถ้าไม่ work กับคุณแล้วเนี่ย อย่างน้อยๆเขาก็ยังมีคนนี้คอย backup อยู่เบื้องหลัง อยู่ข้างหลัง เป็น plan B อะค่ะ ต้องบอกว่าคุณคือ plan A นะ แล้วส่วนคนนี้คือ plan B ไม่ได้อยากจะพูดให้ขายฝันนะ แต่ว่าพลังงานมันชัดเจน เห็นไหมพลังงานของเขามีแต่ความจริงใจ ความมั่นคง ความรัก ความรู้สึก มันอยู่ฝั่งของคุณ ในขณะที่ฝั่ง third party เนี่ยมันเป็นเพียงโอกาส เป็น plan B เป็น plan ที่คนคนนี้หยิบยื่นให้เขาเอง คือเขาเองก็อยากจะบอกว่าเขาไม่ผิดไง เพราะคนคนนี้หยิบยื่นให้ คนคนนี้สะออนเขานะคะ แต่คุณไม่ได้สะออนเขาอะ เออ ใครสะออนเขา เขาก็อยู่ตรงนั้นเนาะ เออ ถ้าภาษาอีสานนะ <laughs> ก็คือใครยินดีที่จะรับนั่นแหละ เขาก็อยากจะเป็นคนที่อยากจะให้ด้วยความที่มีคนเอ่อยินดีกับสิ่งที่เขาให้อะ แต่ว่าเขารู้ว่าคุณไม่ได้อยากได้อะ คุณโอเคอะ คุณอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่มันเป็นกันและกัน เป็น Two of Cups ซึ่งตัวเขาอาจจะให้คุณไม่ได้ไง เออ คุณก็เลยไม่สะออนไง <laughs> อ่ะ ความคาดหวังของเขาจริงๆแล้ว ความคาดหวังสูงสุดระหว่างเขากับคุณที่เขามีต่อคุณเนี่ย ความคาดหวังอะไรคะ เขาคาดหวังอะไรกับคุณ เขาคาดหวังให้คุณน่ะหันสน หันมาสนใจเขาบ้าง สืบเขาบ้าง ตามเขาบ้าง งอแงกับเขาบ้างนะคะ เป็นเด็กกับเขาบ้าง อย่าแก่ง อย่าแกร่ง อย่าแข็งแกร่ง อย่าเก่งเกินไป เออ เขาอยากให้คุณง้อเขาบ้าง อยากให้คุณต้องการเขาบ้าง <laughs> เห็นไพ่ไหม คนนึงเนี่ย อยากให้ อยากให้ง้อมากเลย แต่อีกคนนึงเขาอยากวิ่งหนีจะแย่นะคะ เวลาที่ third party ต้องการเขามากๆ ต้องการเกินไปนะ คนคนนี้ก็รู้สึกอยากจะวิ่งหนีอ่ะ อยากจะเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นี้ อยากจะหันหลังไปเลย ในขณะที่ตัวเขาเนี่ย เขากับคุณเนี่ย เขาอยากให้คุณหันมาสนใจเขาบ้างอ่ะ เขาสืบเรื่องคุณอยู่เรื่อยนะคะ ใน ในตัว ในฝั่งของคุณเนี่ย เขาเอาแต่สืบคุณ ส่วนในฝั่งของ third party เขาเอาแต่หนี third party โอ้ย น่าสงสาร third party จังเลยเนาะ เจอคนแบบนี้เข้าไปนะคะ อ่ะ ขอดูไพ่ Mutual Energy ทั้งหมดทั้งมวลของสถานการณ์เหตุการณ์นี้ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร Mutual Energy การโกหก ลับลวงพราง ก็แน่นอนแหละ มันไม่มีเหตุผลที่ดีต่อใครเลย ไม่ว่าจะคุณเขาหรือ third party นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์นี้ยังไว้ใจอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ต้องบอกอย่างนั้น แม้เขาจะมี intention หรือความรู้สึกดีๆให้กับคุณ การที่คุณยัง การที่เขายังต้องการคุณแบบ Two of Cups เห็นไหมขึ้นมาแล้ว เขาต้องการสิ่งนี้ แล้วเขาจะจัดการยังไงล่ะกับ third party อ่ะ อืม third party ก็ไม่ยอมไปไหม ไม่ยอมไปไง third party เขาก็ไม่ยอมไปนะคะ มันเลยเป็นอุปสรรคแล้วก็ปัญหาในการที่เขาเนี่ยจะได้กลับมาเป็นคนรักแบบชัดเจนกับคุณแบบนี้ อืม ขอไพ่ระหว่างคุณกับเขาสักใบค่ะ ที่ไม่เกี่ยวกับ third party การหันหลังค่ะ สถานการณ์นี้ทำได้แค่การหันหลังไป การ move ตัวเองออกไปอยู่อีกจุดหนึ่งที่ไม่ใช่เหตุการณ์นี้ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะ คิดว่าอย่างนั้น หรือคุณก็ได้นะ ที่เป็นคนที่กำลังหันหลังออกไปจากความสัมพันธ์นี้ เพราะในเมื่อ third party ไม่ยอมไป คนที่บอกว่าจะไปก็คือคุณ คุณจะไปเองค่ะ แล้วคนที่ไปออกจากความสัมพันธ์นี้จะมีคนวิ่งไล่ตาม ก็น่าจะเป็นเขานะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสถานการณ์ความรู้สึกนะคะ ระหว่างคุณกับเขา ระหว่างคุณกับเขา แล้วก็ระหว่างเขากับ third party ทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามา โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ